ครับยัด
ทวิตดิมึงทวิตถามมาดิมึงทวิตถามมาดิ
ที่ด่าไอออนนะเออปะ
อ่าอ่าไอออนไอใครใครที่ลำกับไอออนออนมึงบอกดิต่อไหม ต่อไหม
พี่ อีอาร์ลาเล่มันด่าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ยายายา
ยา
กูยังกูยังไม่กล้าด่าว่าอีปวกเลยกูน่าจะโดน
ไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟอย่าหุบยิ้มไอ้เซิร์ฟอย่าหุบยิ้ม
แฟงต้องจะด่า
เซิร์ฟ
ไออีชาวเดอร์
ไม่ไม่ได้ไม่มึงฟังมึงฟังมึงฟัง คืออีอ่ะมันมันได้แค่สี่สับไอ้แฟงอีควายอีเหี้ย แล้วก็อีอะไรนะมันได้แค่สี่คำอีโง่อีสัตว์แค่นี้สี่คำ
ถ้ามึง
ถ้า
ชาวเดอร์มันก็ต้องพูดมันชาวไอชาวเดอร์
ไม่ได้ด่าไม่ได้ชาวเดอร์มันไม่มีคำด่าให้ด่ามึงจะโดนใบ
เอาเดอร์มันแอบอ้วนอยู่นะ
มันมันด่าไม่ได้ อย่าสรรหาให้ตัวเองโดนใบเหี้ยมันไม่เฟี้ยว
ครับลุง
โง่โดนปรับไอ้แฟงล้มละลายแล้ว
อีโง่มันโดนด้วยเหรอครับ
อย่างงี้แม่ง
มึงเป็นเหี้ยอะไรวะไม่มึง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 เป็นเหี้ยอะไรทำไมมึงชอบเม้มแต่ผู้หญิงกันจังวะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ชอบไปฟ้องผัวมันชอบไปฟ้องผัว
อ๋อ
มันคือจุดอ่อน
มันชอบฟ้องผมว่าจัดบทละครให้มันไม่หนึ่งกร
เดี๋ยวผัวแอ๊กใส่ผัวแอ๊กใส่ด้วย
ไม่ผัวผัวมันมีกี่คนน่ะในนั้นน่ะ
ใครทำเธอเธอบอก
ไม่หมายถึงอาจจะแบบว่ามีแฟนมีไอ้นี่ด้วยไงหลายคนไง
ก็น่าจะวนลูปอยู่ก็น่าจะวนลูป
เฮ้ยไม่ได้อย่าพูดอย่างนั้น
เฮ้ยมึงดูมันเก่งในทวิตอีกแล้วไม่ไม่กล้าแท็ก
มันโม้อีกแล้วมันโม้อีกแล้วมันแฝงมันแฝงมันแฝงลุงแง้ว
แต่แขวะแหละเล่นจริงอย่างกากโคตรกากไอ้ควาย
มันไม่กล้ารีพายกูไอ้สัตว์
มันแซวว่าอะไรมันแซวว่าอะไรมันแซวว่าอะไร
อะไรทำเนียมอะไรตายเลยของมัน
ตีนี่ไม่เนี่ยตัวเสียงสั่นเนี่ยตัวเสียงสั่นวะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยว่าเนี่ย
เป็นผมผมเป็นมันผมก็ถอดใจนะอุตส่าห์นั่งเก็บตัวหลุดโอ้โหคิดว่าจะชนะ แล้วใจแป้วเลย
สวยเนวสวย
อย่างน้อย
ฝั่งธนาคารอาตี๋มาแล้วอ่ะทางฝั่ง บี บี ซี ต้องรอใครไหมครับ
คุยเลยนะ
ต่อไหมครับต่อไหมครับ ต่อสักยี่สิบไหมครับ
ไม่เอาครับใจเสียใจไม่ค่อยดีเลย
ก็ดีแล้วครับดีครับอยู่ใต้ตีนไปตลอดครับ
ครับอยู่แล้วครับรู้รู้ตัวอยู่ครับ
เออรู้ตัวดีครับรู้ตัวดีแล้ว
รู้ตัวอยู่แล้วครับ
ทุกการตอบโต้ทุกคำพูดตรงนี้มีผลนะฮะระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวโปรเทคพี่จะติดตามเดี๋ยวจะประกาศให้เลยทันทีนะครับก็ อันนี้ทางฝั่งธนาคารชนะ ยี่สิบต่อสิบห้า เคส
ไม่มีโทรศัพท์มีใครโอนได้ปะ
แล้วก็มีเคสเกิน ห้า เคสเดี๋ยวจะหักลบกับของเก่าที่ทางฝั่งของ บี บี ซี ยังค้างเก่าเรื่องบัตรประกันอยู่ เจ็ดสิบหก ใบเมื่อ story ที่แล้วนะครับ
ได้ครับ
เรื่องค้างอยู่เหรอครับเนี่ยพี่โนทำไมเขามันไม่มีกำหนดการในการในนี่เหรอครับหรือว่าไง
คือ ยังไงเขาก็ไม่รอดครับยังไงเขาก็ต้องชดใช้อยู่แล้วเพราะว่ามันติดเรื่องสงกรานต์
ไม่หมายถึงว่ามันไม่มี ไม่มี deadline เหรอครับ
คือเรื่อง deadline ต้องบอกงี้อติมันพอดีมันติดเรื่องสงกรานต์อะไรแล้วก็อารมณ์อร่วยให้ แล้วพอเปิด
มันจบก่อน
story มาแล้วก็มี story พอดีก็ไม่อยากจะไปขัด feel แต่สุดท้ายยังไงเขาก็ต้องชดใช้ทุกใบอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ได้เต๋
แล้วตอนนี้มันไม่มีมันไม่มีอะไรแล้วเนี่ยครับ มันก็ควรจะมี deadline ให้เขานะ ไม่งั้นก็จะค้างอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ
อ๋อไม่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 ค้างแน่นอนครับ ยังไงเขาก็ต้องชดใช้ทันที
โอเคครับพี่โนครับโอเคครับพี่
สงคราม สอง เอ็ม นะครับ กระเป๋า
กระเป๋าแล้ว
หกสองสามครับหกร้อยยี่สิบสามครับ
โอนหน่อยพี่ผมไม่มีโทรศัพท์ หกสองสามนะ
อันนี้ยาเล็กเนี่ย
น้องมึงฟังกูนะมึงจะไปรอได้บัตรประกันเก่ายังไม่มีจ่ายนะเว้ย
มันเหลือมันเหลือมันเหลือ
จ่ายไม่ครบ
แล้วที่เด้งพี่
เลย บัตรประกันเก่าอ่ะ
ให้มันหน่อย
ด่าแบบฝัดมันก็ไม่โดนใช่ไหมพี่
ฟัดจะฟัดจะฟัด
เป็นกูกูอายนะไอ้เหี้ยบอกว่าของพร้อมเล่นได้เป็นเดือนๆนะแต่บัตรประกันยังจ่ายไม่ครบเลยเว้ยเจ็ดสิบหกใบเว้ย
อ่าพอดี
บอกทีซีดิพี่พี่พี่บอกพี่บอกทีซีให้ประกาศมาว่า บี บี ซี มาจ่ายบัตรประกันให้ครบด้วย
พอดีพอเปิด story มาแล้วก็พอดีเขามี
ไม่เขาคุยกันแล้วเขาคุยกันแล้ว
ไม่อยากจะไปขัดเขาสุดท้ายพอจบ story
ไม่เป็นไรบ๊อบไม่เป็นไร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 
เดี๋ยวพี่ติดตามให้อยู่แล้วไม่ต้องกังวลครับเรื่องนี้
พี่โนจัดการให้พี่โนจัดการ
โอเค เงินเข้าแล้วครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงทางฝั่งของ บี บี ซี ก่อน บี บี ซี เดี๋ยวบัตรประกันเราต้องเอามาทดแทนให้พี่นะ เมื่อกี้เกิน ห้า เคสของเก่า เจ็ดสิบห้า
ว่าไง
สุดท้ายเราต้องอ่าส่งคืนบัตรประกันพี่ทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด ใบ เราจะอ่าให้พี่ตอนไหนเอ่ย
ยังยังให้คำตอบไม่ได้ครับต้อง
ได้เวลา
ต้องได้เลยครับ
ไอ้ก็ตอบไม่ได้
รุ่นเล็กเราเราเรารุ่นเล็กนี่หว่ารุ่นเล็กนี่หว่า
อุ้ยโดนตัว
ไม่ครับพี่ขอพรุ่งนี้แล้วกันไม่เกินวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่ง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 ลุงเล็กมาคุยอ่ะพี่เต๋ส่งลุงเล็กมาคุยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยตัวเองมีไม่ถึงเจ็ดสิบใบอุ้ย
เอาตัวเล็กตัวน้อยมารับหน้าโดนด่าคนเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยตัวมันเองในในตู้เหลือผมเหลือสองใบครับผมเหลือสองใบใช้หมดแหละครับ ไอ้คืนไม่ได้ครับพี่
มึงส่งคนไปหน้าบ้านเดี๋ยวเถอะ ส่งคนไปหน้าบ้านมันเดี๋ยวแหละไปกับพวกไอ้เวทอะไปกับพวกไอ้เวทอะไอออนอะ
เดี๋ยวออนออนมาออนมาออนมาออนออน
F F สิบสองต้องพร้อมทำงานด้วยน้อง
ได้ครับลุงได้
มอสมอสเอาผ่านหน่อยมอส
เฮ้ยมาเอ้ยเอาผ่านดีกว่าเอ้ยตีหกตีหกเว้ยย้อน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 
หน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลย
มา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 
รอรับด้วยสุภัสรอพี่ด้วยน้องชาย
ตีเลยพี่
เฮ้ยไม่ต้องไปดีกว่าเปลี่ยนใจแล้วกูกลัวพวกมึงโดนพอบอลดีกว่าไม่ต้องไปแล้ว
ขอบขอบคุณครับลุงขอบคุณครับลุง
หายไปแปดคนนะทำไง
ผมนั่งกับเวทผมหลุดคำว่าหลุดคำว่านะครับลุงหลุดคำว่าดวยไปห้าครั้งครับ
จ่ายห้าล้านไง
ยังยังมีสต็อกอยู่ใช่ไหมครับพี่ชายพี่ยังมีสต็อก
จ่ายให้
อยู่ใช่ไหม
ไม่ไม่มีแล้ว
เติมได้
ไม่มีแล้วคน
ไปนี่หว่าเมื่อวาน
ไอ้เหี้ย
ยี่สิบล้าน
ไม่รู้อ่ะ
นิดเดียวผมจะเอาไอ้ไทยเข้าแก๊ง
พี่จิ๋วพี่จิ๋วพี่เธอพ่อจิ๋วพ่อจิ๋วช่วยได้
ถ้าจิ๋วอะ
ต้องตามพวกไอ้เหี้ยจีกลับมาแล้วแหละไอ้เหี้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะไอ้สัตว์
โอ้งั้นหลุดเยอะกว่าเดิมอีกนะไอ้จี
ไอ้เหี้ย
ไอ้จีมาอยู่ได้วันเดียว
ดัดมาข้างหน้าเดี๋ยวดัด
พี่มาพี่อยู่ไหน
ข้างหน้าอะไรอะผมอยู่บ้าน
เอ็งอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยว
ผมอยู่ปั๊มดีจีพี่แคท
อยู่ไหนอะดัด
อยู่บ้านเนี่ยพี่
ไม่มาผ่า
อะไรเพิ่งออกคุกมา
พี่ตามอยู่ไหนพี่
อยู่อำนวยไง
ตรงไหน
ว่ากันไปไหม
ห้าแสนเฮ้ยล้านหนึ่งพี่
เจ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นอุ้ยอุ้ย
สิบเอ็ดใบ
ที่มือถือพี่
อุ้ยไม่ไม่ระคายเคืองหรอกมั้งมีเป็นร้อยนุ่น
นี่ไงได้เยี่ยเธอไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้เยี่ยเธอเตรียมคนนะพึ่งไอ้เธอแล้วแหละตอนเนี้ย
ครับลุงเรื่องอะไรครับ
ไม่ถ้าโดนผัดไงโดนใบอะใบแดงอะ
ผมผมมีอยู่ครับลุงเสียงดังเลยครับเล่นไม้ไม้เล่นไม้ดี
เยี่ยมเลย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 
มีคนเยอะเลยนะอันนี้
ตัวด่าคู่ผมด้วยครับลุงตัวนั้น
โอเคงั้นเยี่ยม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 
มีจีไทยมีจีไทยนะมีจีไทยไอ้พอบล้าน
เออเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลืมบอกไปเฮียมันมีโปรเทคอยู่ถ้าไปวอลแวร์กับบัตรอะมันมันแจ้งเราโดนปรับนะลืมบอกลืมบอก
ถ้าเราไปด่าไม่โดนแล้วไม่ลง
โดนน่าจะโดนถ้าแบบว่า
ไงถ้าถ้าเราเราส่งคลิปเสียงไอทีซีไม่ได้
อ่ะรู้รู้รู้มันส่งไม่ได้แต่ว่าสมมติถ้ามันแบบเอาทีซีมาปลอมตัวเอ้ยไม่มีแล้วนี่หว่ามีปะ
มีครับลุงแต่มันก็คงไม่จังหวะนั้นหรอกครับลุง
เออก็ระวังอ่ะก็ต้องระวังอ่ะระวังอ่ะ
ไอ้เฟิร์สจำไว้เราเคยโดนแล้วแบบนั้นอ่ะ
ระวังไว้ด้วย
ทีซีมาฟังอ่ะ
พี่บ๊อบกับปื๊ดอยู่ปะอยู่อยู่ที่อำนวยปะ
อยู่ทำไม
เรื่องอะไรที่นายกอ่ะ
อะไรนะ
คุยเรื่องที่ว่าเรื่องนายกอะที่ว่าเรื่องแกล้งอะ
ไปต้องคุยอะไรไม่อยากคุยแล้วปล่อยเขาเขาไม่อยากทำงานก็ปล่อยเขา
ตามเรื่องใบด้วยนะ
เฮ้ยมึง
ตอนนี้เก่าอ่ะ
มึงมึงฟังนะเวลา
เดือนนึงแล้วครับไม่ตอบเลยครับพิมพ์อะไรไปไม่ตอบกับคนเลย
เวลาเวลาด่าเวลาด่ามันอ่ะอารมณ์เกมก็พอนะอย่าหลุดไปข้างนอกด้วยเตือนไว้ก่อนนะ
ผมคิดแล้วได้ผมก็พูดครับลุงผมพูดถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรื่อง เอ็ม ร้อยห้าสิบครับลุง
คนอื่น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 มึงรู้อยู่
มันตัวดีเลยลุง
โอเคครับลุง
จะบอกให้มันตัวดีเลย
ไม่หมายถึงเราไงเราต้องบอกพวกเราไงพวกมันไม่รู้ไม่ต้องไปสนพวกมันเราสนแค่พวกเราพอไม่สนพวกมัน
คุณลุงลุงตอนนี้ลุงอยู่ที่ไหนครับ
อยู่เนี่ย
เหมือนพี่โนเขาอยากคุยกับลุงเรื่องจักรพรรดิอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อ๋อโอเค
เรื่องเวลาคุกด้วยครับลุงฝากเรื่องเวลา
ฝากฝากลุงคุยกับพี่โนเรื่องเวลาคุกหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้กูในมุมของกูคือมึงจะอยากให้มันน้อยลงเหรอไม่ได้อยู่แล้ว
เผื่อไฟมันถี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าคือถ้าเราทำได้อะคนอื่นก็ต้องทำได้เด็กลายเป็นว่าเราอะ
หมายถึงให้มันเป็นกฎหลักเลยครับพื้นฐาน
ประชุมเมืองไปเลย
น้อยลงอะ
แบบให้ทุกแก๊ง
ไม่อันนี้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 เขาก็รู้กันหมดแล้วเขาก็รู้กันหมดแล้วคือไม่ได้ถ้าเรารวมหัวคนแบบเนี้ยเท่ากับว่าเราอ่ะจะเป็นคนนำเซิร์ฟเว้ยเซิร์ฟจะไม่ใช่นำเราต่อไปเนี่ยคนก็จะมารวมตัวกัน โหวตตลอดโหวตตลอดประชุมโหวตตลอดเปลี่ยนมันซะเปลี่ยนมันซะเปลี่ยนมันซะอ่ะสมมติเราเปลี่ยนมันแล้วมีฝ่ายหนึ่งไม่พอใจ อ่ะฝ่ายหนึ่งไปเราอยู่ แล้วรอบหน้ามีโหวตอีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจ ฝ่ายหนึ่งพอใจอีกฝ่ายหนึ่งไปทำไงอ่ะ
ก็จะให้เป็นเซิร์ฟเป็นคนกำหนดเราแทนเนาะ
ใช่มันต้องอย่างนั้นถ้าเซิร์ฟเป็นคนกำหนดอ่ะคือมันจะจบ
อยู่ที่ ที ซี แล้วครับลุงเขารอคุยเรื่อง
เออกำลังไปกำลังไป
แหลงอะไรไม่รู้นี่แหละ
บินด้วยนะครับ
คือกูมองว่าแบบเนี้ยสนุกอยู่แล้วมันมันได้พักเว้ยมึงลองไปเล่นที่ฟรีดอมเดี๋ยวมึงจะรู้สึกไอ้เหี้ยมันเกมไวก็จริงแต่บางทีมันเหนื่อยแบบมันเหนื่อยแบบเหนื่อยจริงนะเว้ย
ไม่มีคำว่ารอเวลาคุกใส่ตลอด
ใช่มันมันเหนื่อยไหมล่ะบ๊อบมึงเหนื่อยไหมมึงเล่นแป๊บเดียวมึงเที่ยงคืนมึงก็ไปแล้วใช่ปะ
เล่นจบไป
ว่าแบบเนี้ยมันดีแล้ว
ไม่ได้พักเค้กขึ้นมาพักเลยครับ
เออตำรวจด้วยไอ้เหี้ย
มันนะต่อเนื่องมันจัดเลย
ใช่มันก็มัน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 สนุกมันสนุกแต่บางคนไม่รู้
นี่นะครับ
แต่กูอะยังไงก็ได้กูอะยังไงก็ได้ แต่กูไม่อยากเป็นแกนนำ
ใน story นะครับหน้านะครับหนึ่งคือดักนะครับสองคือชาโดนะครับผม
สามคือ
สามคือเซนนะครับ
แล้วก็ไอเด็กใหม่อ่ะชื่อเฮียอะไรวะเสียงเบาๆอ่ะ
ชาโด
เออชาโดนั่นแหละ
แต่คนหลุดบ่อยๆอ่ะพวกหลุดบ่อยๆอ่ะ
ไอ้ดัตเนี่ย
มันไม่มีข้ออ้างนะเว้ยแต่กูต้องบอกก่อนว่ามึงต้องเล่นฉลาดกว่านี้เว้ยกูพูดเลยว่ามึงทำให้คนอื่นเขาอึดอัดอ่ะในการที่มึงคอกูไม่ได้อันนี้นะแต่มึงต้องปรับปรุงจริงๆเว้ยทั้งเรื่องการเอาหนีเอาตัวรอดแล้วก็การใช้เส้นทางในการอุ้มอ่ะสำคัญมากเว้ย
เบอร์อะไรวะพี่ติ๊กเก็ตอะศูนย์ศูนย์เจ็ดป่าวะโทรไปขอเล่นอีกก็เล้าแกหน่อยดิ
ห้องครับคุณหลบในห้องเลยครับ
เฮ้ยเบอร์พี่ติ๊กเบอร์อะไรพี่หนู
ไอ้ติ๊กไหนอะ
เฮ้ยไม่ใช่เบอร์
ติ๊กไหน
พี่อะไรวะ
พี่คิม
ไม่ใช่ บี บี ซี อ่ะ
พี่บิว
เออพี่บิวอ่ะเบอร์อะไรวะ
บิวเขาเขาเจด
เออนั่นแหละ
ชื่อนอกเขา
เดี๋ยวโทรไปละ
ชื่ออ่า
โอ้ครับ
สนใจต่อไหมครับพี่ชายผม
โอ้มันไม่ไหวแล้ว ของหมดแล้วหมดตั้งแต่สองร้อยใบแล้ว
โอเคโอเค
อ่าครับ
เออถ้าพูดอะไรไม่ดีขอโทษฝั่งพี่ด้วยนะสนุกอารมณ์เกมอย่าคิดมาก
ได้ ได้ครับผม
มาต่อพี่
จักรพรรดิจะไม่มีแล้วเดี๋ยวจะเป็นระบบ ranking แหละ
อ่าฮะ
ตอนนี้ระบบทุกอย่างทำอยู่จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอ
อ่า
ประกาศให้ เพราะว่าตอนนี้จะมีกิจกรรมแล้วก็ระบบเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว
อ่าฮะ
เดี๋ยวมันจะชนกันอ่ะเดี๋ยวรอประกาศ
อ่า แล้วแล้วอะไรจะเริ่มก่อนนะครับพี่
น่าจะเป็นครอบครัวก่อนเพราะครอบครัวเยอะมากตอนนี้เขาเสร็จแล้ว
อ๋อครอบครัวจะเริ่มก่อน
ใช่แล้วก็จะเป็นระบบของเราที่เป็นระบบ ranking
ranking นี้คือ fight หรืออุ้มพี่
อ่า fight fight หรืออุ้มเหรอ
fight หรืออุ้ม
ก็ยังยังมันเป็นระบบของเขาอะพี่ก็ตอบไปตอบไม่ได้อะเพราะยังไม่เสร็จ
อืมอืมอ่า ranking เป็นยังไงบ้างพี่ ลองอธิบาย ranking ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหแป๊บหนึ่งเลยนะ
อ่าได้
มิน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 อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ไม่ผมอะเป็นเป็นคนที่ผมไม่อยากเสนอ ผมไม่อยากเสนอไอ้เรื่องไอ้เรื่องกฎเนี่ยผมไม่อยากเสนอ ถ้าจะเสนอให้แก๊งอื่นมาเสนอเลยครับเดี๋ยวผมตามก็ได้
ไม่ได้เลยรอเอ็กคนเดียวเลย สรุปมาให้
แนวแนวไหนพี่แนวแนวไหนครับ ranking แนวแนวไหน
บอกแนวได้ไหม
พับจีหรืออะไร ranking แบบไหนเอ่ย
เราจะเก็บ rank ยังไง rank จะลดยังไง
rank จะลดยังไง แต้มประมาณไหน
เข้าใจ เข้าใจแล้วแล้วแล้วอ่า
ต้อง double awake ไหม
เป็นอุ้มหรือ fight แล้วการที่จะได้คะแนนอ่ะ อีกูปวดหัวมากเลย อ่า เอางี้ ไอ้เป๊ปละกัน ตัวแทนลุง เพราะมึงคุยกับเขาไม่ได้อยู่แล้ว อ่ะ มา
แต่ที่ไปฟังนะไปฟังได้ไปฟังอธิบาย
อ๋อ ไปฟัง โอเค ว่ามาเลยครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆพูดตามทีละประโยคแล้วกัน ครับ เราจะเก็บแต้มประมาณหกเดือน
ใช่
อ่าฮะ อ๋อคือคือแต้มคือแต้มจะอยู่ในกิจกรรมทุกอย่างที่เราจัดออกมา แล้วก็รวมถึงการเล่น story ด้วย โอเค อ่าคือมีแต้มมีเพิ่มแล้วมีลด ถ้ายิ่งแต้มสูง rank สูงขึ้น ยิ่งมีสิทธิประโยชน์มากขึ้น โอเคครับ แล้วในการกรณีที่แบบว่าลดลงเนี่ยมันจะมาจากไหนบ้าง เพราะว่าบวกเนี่ยมันได้มาจากกิจกรรมใช่ไหมแล้วถ้ามันจะลดล่ะ แพ้ story ไม่เข้าร่วมกิจกรรมก็โดนลด อ่า อ่า อ๋อ ถ้าไม่เข้าถ้าไม่เข้าร่วม airdrop สักสองสามวันก็เริ่มลดแล้ว อ่ายกตัวอย่างคร่าวๆเฉยๆแต่ยังไม่ฟันออกมา โอเคครับ ก็คือมีทั้งเพิ่มทั้งลด แต่ยิ่งเพิ่มเยอะยิ่งดี โอเคครับผมประมาณนั้น โอเคขอบคุณมากครับ
ไม่เข้าใจคุยอะไรเลย
หกเดือนเลยเหรอหกอ๋อหกเดือนรีทีนึงแต่คือในหกเดือนก็เก็บแต้มได้เรื่อยๆใช่ไหมโอเคโอเคเข้าใจแล้วครับ ประมาณนั้นครับลุงผมเป็นคนจีนผมพูดเสียงดัง
อืมไม่เข้าใจคุยอะไรเลยตอนนี้
เขาใช้เวลาในการเก็บแต้มเนี่ยในหกเดือนเนี่ยเราเก็บไปได้เรื่อยๆเลยครับเหมือนเก็บ rank ฟีฟ่าลง แล้วก็รีรีแต้มทุกๆหกเดือน
โหเอามันรีแต้มก็ต้องรอจบฤดูกาลก่อนเดี๋ยวสมมติถึงเราจะได้ rank ระดับหนึ่ง
เหมือนเหมือนถ้าผมคิดนะคือประมาณว่าถ้าเรา rank อยู่ในจุดหนึ่งก็จะได้ของแบบถ้าอยู่ rank rank S เลยก็จะได้ของในช่วง rank S ไปแบบทุกเดือนทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยเขายังไม่ฟันระบบออกมาครับต้องรอดู
เฮ้ยเวลาจะด่าเขานะครับ ด่าแค่อารมณ์ในเกมพอนะ อย่าลามไปข้างนอกหรือว่าอะไรพิมพ์กันในกลุ่มจะแซวเขาหรือว่าอะไรก็ควรอยู่แค่ในเกมนะครับ ไม่ไม่ไม่ควรแซวไปข้างนอก ถ้าอารมณ์อยากร่วมด้วยสนุกด้วยก็ต้องอยู่ในขอบเขตของการด่านะ ถ้าเขาทำเราก่อนเหรอ ก็ล่อแม่งดิ รออะไรอ่ะ ก็ล่อมันดิ แต่แต่รอบนี้เขาเขาในเกมนะ รอบนี้เขาในเกมนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ รอบรอบเนี้ยเขาด่าในเกมหมดเลยนะเขาไม่มีข้างนอกนะ แต่ไฟแรกผมไม่ได้ฟังอ่ะ แต่แต่ที่ผมฟังเขาด่าคือเขาด่าในเกมหมดเลยนะหรอหรองั้นก็จัดมันดิถ้าหรออ่ะงั้นก็ล่อมันดิ เดี๋ยวกูเป็นสตรีมเมอร์ที่ไม่ดีไอ้เหี้ยยุยง อย่าไปด่าเขานะครับ เป็นคนดีก่อน ในใจผมก็คงคิดอะไอ้เชียถ้ามันด่าก็ด่าแม่งคืนไอ้สัตว์
ไปนี้ ข้อที่หนึ่งไม่ชอบผู้หญิงแต่งตัวโป๊ ข้อที่สองไม่ชอบผู้หญิงดื่มเหล้า และเข้าผับ เข้าบาร์โฮสนั่นเองนะครับผมนะครับเนาะนะครับข้อที่สามชอบผู้หญิงหน้าอก ครับซีและครับดีนะครับผม
นะครับนะ
นะครับ
เนาะ
ไม่ชอบผู้หญิง ตอนกลางคืนนะครับผมนะครับเนาะนะครับแล้วก็ข้อที่ห้า ไม่ชอบผู้หญิงที่ไปสุงสิงกับพวกผู้ชายเกินไปนะครับผม
นะครับนะ
นะครับมีอยู่ห้าข้อนะครับผมนะครับเนาะแล้วก็
เนาะก็เป็นที่อะไรกันเนาะวะ
นะครับผม
นะครับเนาะ
นะครับเนาะ
น่ะ
แล้วเนาะ
หลุดจริงครับลุงผมนั่งดูที่ไรผมพาตลอดเลยครับลุง
นะครับเนาะถ้าใครรู้ตัวตัวเองว่าโสดมาเจอกันในไลฟ์สดของต้นกล้ายูทเคียวซีนะครับผมนะครับเนาะ ผม
พี่ตีชอบนะชอบจัดเลยนะ
พี่นายกบอกมาเนี่ย
อะไร
มาโคลุง
ไอมาโคโดนเจ็ดสิบสี่ล้าน
ฮะ
กดบาร์
ใช่พอลองปลดไปแดงเสร็จมันก็ต้องจ่ายเจ็ดสิบสี่ล้านครับ
ทำไมอะโดนอะไรอะ
พูดมันเจ็ดสิบสี่คำมาลงที่ว่า
พูดอะไรนะ
ความตาย
คำบัฟที่ปิดกฎแล้วมั้ง
บัฟคุยอะนะเจ็ดสิบสี่คำอะนะ
ใช่ถามถามนายกแล้วลุง
อะไรอ่ะ
โอ้โหเฮียแม่งแรปไวดีนี่ว่า
กูกูว่าจบโลแม่งทิ้งไว้แล้วให้มันไป
มาคุยเรื่องใบไง
ไม่ครับ
ไอ้เหี้ย
ลุงต้องไปวัดโป๊กกับไม้เดียวไม้ละร้อยเอ็มอ่ะ
ใช้นี่ให้หลาน
รู้เรื่อง
เจ็ดสิบสี่ล้าน
เหี้ยเลยสัตว์
แล้วจบโลลุงรู้เลย
พรุ่งนี้เวลาเดิมนะทุกคนนะครับเนาะ
นะครับผมนะครับ
มีคำว่าน้อยดิ ตามสรุปว่าคำว่าอะไร
อ่ะ
ไม่รู้แต่เขาบอกว่าเจ็ดสิบสี่คำมาเปิด
พี่เต้เซ็ตไป
พรุ่งนี้มาด้วยพรุ่งนี้มาด้วย
แจ้งราคามาก่อนแต่ไม่บอกว่าคำว่าอะไร
ไม่แต่มาโคมันลั่นอยู่ไอ้เหี้ยมันด่ามันเมมผู้หญิงเกินแล้วคำด่าผู้หญิงมันมีน้อย
คือเรียกว่าอย่างนั้นงี้เลยลุงวันเนี้ยผมขับอุ้มอยู่ใช่ไหมผมขับผ่านรถพี่อาเธอร์แต่ผมได้ยิน แค่ขับผ่านอ่ะมันไวมากอ่ะผมผมฟังไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันด่าอะไรกัน
ผมแรปใส่มันเลยเอาง่ายผมแรปใส่มันเลยแต่ไม่หลุดนะ
ผมขับผ่านแต่ผมฟังไม่ออก
แต่จะมาหลุดตอนคำลงท้ายว่าข่วย ไหวว่าข่วย
แล้ว แล้วมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอเขาแจ้งมาว่าควยมีกี่ควยอ่ะ
นะครับลุง
แต่ถ้าแต่ว่าเขาจะไม่แจ้งนะเขาจะบางที
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
คือถ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าเขาไม่เมมมึงอ่ะ
นะครับลุงนะครับ
แต่แต่ส่วนมากคนเสียงดังอ่ะมักจะโดนเมมเว้ยแบบว่าจะเก็บจะเก็บจะเก็บทุกเม็ดอ่ะ
ใช่ผม ถามย้อนเนี่ยผมมันมีตัวหนึ่งใครไม่รู้ว่าผมด่ามันเงียบเลยครับลุงตอนแรกมันเถียงครับ ผมด่ามันเงียบแล้วครับลุงมันแล้วมันหายไปเลยครับ
ไปไปแข่งรถดีกว่าตี พรุ่งนี้เจอกันสามทุ่มนะมาทุกคนด้วยนะอย่าขาดนะ ไปไปพักผ่อนไปพักผ่อนเจอกันพรุ่งนี้
ทุกคนสวัสดีครับพี่ผมไปนอนแล้ว
เดบันเดบันเดบันเดเถอะ
พี่พี่พี่
ว่าไง
อ่าพี่จะจ่ายค่าปรับให้มาโคไหมเจ็ดสิบสี่ล้าน
ไม่เดี๋ยวค่อยก่อนดิเหี้ยรอมันมาก่อนไอ้สัตว์แล้วค่อยว่ากันไอ้เหี้ย รอให้มันมาก่อนอะ
ถ้าจบโลมันสองล้านเองนะเว้ย
มึงถามคนนี้จบโลได้ไหม ไอ้ว่ามึงถามคนนี้
ไม่มันประเทศไงพี่ไม่เกี่ยว
อยู่ป่ะ เอามันติดเหรอมันติดตามญาติเหรอ
ต้องจ่ายอยู่ดี
แล้วนามสกุลไอ้เหี้ยมาโคคือใครอ่ะ มันชื่อมาโคอะไรอ่ะ
ไอ้นมสดครับญาติ
คอลินเฟิร์ส
ไม่นามนามไม่นาม
ใช่แทนนะ
อย่าบอกเราว่าญาติช่วยจ่ายอ่ะ
นามสกุล นามสกุลใครอ่ะนามสกุลใคร
คอลินเฟิร์สครับ
แล้วไอ้เหี้ยนมสดนามสกุลอะไร
คนลินเฟิร์สเหมือนกันครับ
โอเคไปเลยมึงอ่ะสองคนไปใช้นี่เหี้ย
พี่ออโต้พรุ่งนี้
เอา
แขกผมด้วย
นมขายรถด่วนนม
อะไรนะ
ขายรถยังไม่พอ
โอ้ยมันมันมันตามเก็บนะเว้ยมันตามเก็บนะไอ้เหี้ยแอดมินน่ะ
การสมัคร
มันมีเคสหนึ่งอยู่ที่มันเอาตามตามญาตินามสกุลเลย สมมติถ้าลีโอพาดติดร้อยล้านแสดงว่านี่ลีโอพาดอ่ะนามสกุลอ่ะก็ติดร้อยล้าน
มันไม่ได้ป่ะลุงขนาด
ได้
ของให้ครอบครัวยังไม่ได้
ไม่ไม่ใช่แต่ว่าอันนี้นี่ไงนี่ที่ต้องจ่ายไงทำผิดกฎไง
มันเป็นหนี้กดเซิร์ฟปะ
ใช่มันเป็นหนี้กฎเซิร์ฟมันไม่เหมือนการที่ trade ของ
เธออย่าไปหาสร้างหนี้ที่ไหนนะเธอ
เออครับพี่ขอโทษพี่
พี่บีบีซีนามสกุลมันก็คอลินเฟิร์สนะ
ไอ้เรื่องตามเก็บเนี่ยเอาทุกเม็ดเลยเหรอ และไอ้เรื่องที่พวกมึงแจ้งกันอะเก็บเก็บมายังเขาเก็บมายัง
ยังไม่เก็บเลย
ไม่เก็บเลยเหรอ
เอ้ยไม่แป๊บนึงแล้วใครส่งเรื่องไอ้ตอสไปอ่ะ
โอ้ลุงเดือนหนึ่งผมอะผมพิมพ์ไปถามทุกวัน
ไม่ใครใครใครส่งใครส่งมึงเหรอเปิด
ใช่ไม่ใช่
แล้วใครส่งเรื่องไอ้ตอสอ่ะ ไม่ที่
เรื่องไหนดีกว่า
ไอ้
เรื่อง stream snipe อ่ะ ข้างบนบ้านมันอ่ะ
ส่งเองปะ
อ๋อส่งเองวะลุง
ไม่ถ้า ถ้าตอสส่งเองอ่ะกูว่าปีหนึ่งก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าแอดมินตอบแล้ว
ตอนไม่เปิดอ่าน Discord
ไม่เปิดอ่าน Discord เหมือนกูอ่ะ นั่นแหละเป็นนั้นเป็นแบบนั้นเลย มึงต้องแจ้งเองอ่ะ แจ้งแทนอ่ะ ถึงจะได้ เพราะตอนไม่ส่งอ่านไม่ไม่เปิดอ่าน Discord
เลยครับแต่เรามีหนี้แก๊ง
เป้าหมายสุพัฒน์จัดการเลย
เจ็ดสิบสี่ล้าน